หอหีบใส่บ้าฮอลาฮอหนอเมืองนอนเอียงตาโต
จะพาไปดูไปเที่ยวไปชิมทุกเรื่องที่คุณอยากรู้ อยากไปที่ไหนจะพาไปดู ให้รู้เห็นถึงเปลือกข้างใน ผู้หญิงความสวยและความงาม ก้าวล้ำตามเทรนด์ยุคใหม่ สุขภาพสดชื่นสดใสโรคภัยไม่มีให้เห็น อาชีพที่สร้างรายได้ค้าขายแล้วมีกำไร เทคโนโลยีและการศึกษาอย่าช้าเปิดโลกให้กว้างไกล กับหอนกเอียง หอนกเอียง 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 ตาโต
สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Tip Story by หอนกเอี้ยงตาโตค่ะ นกเอี้ยงเกศศิรณีบุญมาค่ะคุณผู้ชมคะและวันนี้นะคะเรื่องราวของ Tip Story กลับมาพบกับคุณผู้ชมอีกแล้วค่ะนะคะเรื่องราวเกี่ยวกับการท่องเที่ยวเกี่ยวกับการผจญภัยจะเป็นอย่างไรในวันนี้นะคะ นกเอี้ยงจะพาคุณผู้ชมไปผจญภัยที่ไหนนั้นต้องติดตามค่ะ แต่ที่สำคัญนะคะคุณผู้ชมค่ะตอนนี้นกเอี้ยงก็อยู่ที่ถนนอุทยานค่ะ ซึ่งเป็นถนนที่สวยที่สุดนะคะ ในกรุงเทพมหานครนั่นเองนะคะ ตรงนี้นี่เองค่ะนะนกเอี้ยงอยากจะให้คุณผู้ชมค่ะ บรรยากาศเช้าๆนะคะ ถ้าเกิดว่าอยู่ไม่ใกล้มาไกลนะคะ ก็มาพักผ่อนหย่อนใจที่ถนนอุทยานได้ค่ะ ระแวกของถนนอุทยานนะคะ ซึ่งนะคะจะประกอบด้วยร้านอาหารนะคะ ข้างทางเยอะแยะมากมายกันเลยทีเดียวนะ คุณผู้ชมก็สามารถที่จะมานั่งทานข้าวกับครอบครัวก็ได้ หรือหลาย ๆ ท่านนะคะยามเช้าอย่างนี้นะคะ ก็จะมาวิ่งออกกำลังกายก็ได้ค่ะนะและวันนี้เรื่องราวของถนนอุทยานที่นกเอี้ยงจะบอกกล่าวให้คุณผู้ชมรับฟังกันนั้น แน่นอนค่ะ มีที่น่าสนใจแน่ๆอ่ะอีกสักครู่ค่ะ เราจะมาพบกันกับรายการ Tip Story by หอนเอี้ยงตาโตว่าจะพาคุณผู้ชมไปผจญภัยเก็บเรื่องราวบันทึกความสนใจการท่องเที่ยวของเราที่ไหนนั้นต้อง Tip Story by หอนเอี้ยงตาโตค่ะ สวัสดีค่ะ
อ่าสวัสดีครับ
พี่จักรพงศ์หรือเปล่าคะ
ใช่ครับ
เออตอนนี้นะคะคุณผู้ชมคะนกเอี้ยงก็ได้อยู่กับพี่จักรพงศ์ทิมมณีค่ะ หรือว่าสจปานั่นเองนะคะ สวัสดีพี่อีกครั้งหนึ่งค่ะค่ะ วันนี้นะคะพี่พี่ปาหรือสจปานะคะ จะพานกเอี้ยงค่ะ และคุณผู้ชมทางบ้านนะคะ มาเที่ยวกันที่วัดดอนหวายค่ะนั้นเดี๋ยวเราไปฟังเรื่องราวของวัดดอนหวายกันดีกว่าว่ามีตำนานที่มาอย่างไรบ้างค่ะ ไปค่ะเชิญค่ะ
งั้นเดี๋ยวเราไปทางนู้นเลยได้เลยครับ
ค่ะ ค่ะสจคะ
ครับ
วัดดอนหวายเนี่ยนะคะ มีประวัติความเป็นมาอย่างไรคะ
คือได้วิสุงคามสีนะ
ค่ะ
ประกาศเป็นวัดเนี่ยเมื่อ สองพันสามร้อยเก้าสิบสี่
ค่ะ
ก็เกือบ สองร้อย ปีแล้ว
อือฮึ
ทีนี้สร้างโดยสมเด็จพระพุทธจารย์พุก เจ้าคณะกรุงเก่าอยุธยานะครับ
อืม
ซึ่งท่านเป็นคนที่นี่โดยกำเนิด
ค่ะ
บ้านท่านอยู่ตรงข้ามวัดดอนหวาย
อืม ค่ะ
สมเด็จพระพุทธจารย์พุกเนี่ย
ค่ะ
ก็คือบุคคลที่สร้างวัดดอนหวายและวัดไร่ขิง
อ๋อ
เพราะฉะนั้นวัดดอนหวายและวัดไร่ขิงเปรียบเสมือนวัดพี่วัดน้อง
ค่ะ ค่ะ
สมเด็จพระพุทธจารย์พุกเนี่ยก็คือต้นตระกูลของผมเอง
ค่ะ อ๋อ
ครับ ยังมีรูปของท่านเลยอยู่ที่ที่บ้านย่าฝั่งนู้นนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเป็นรูป original เลยนะครับ
อือฮึ
ตอนนี้เราก็เข้ามาสู่บริเวณวัดดอนหวายนะครับ
ของวัด นะคะ ค่ะ
<coughs> ฝั่งทางขวามือนี้เขาเรียกว่าวิหาร
ค่ะ
ฝั่งทางซ้ายมือของเราเขาเรียกว่าอุโบสถ
ค่ะ
นะครับ วิหารกับอุโบสถ
วิ วิหารกับอุโบสถแตกต่างกันอย่างไรคะท่านสจ
คำว่าอุโบสถเนี่ย
ค่ะ
สังเกตให้ดีก็คือจะเป็นที่ทำสังฆกรรมของพระภิกษุสงฆ์แล้วเราจะแยกอย่างไรว่าอันไหนอุโบสถอันไหนวิหาร
อืม ค่ะ
เราจะดูได้ว่าถ้าเป็นอุโบสถเนี่ย
ค่ะ
ก็จะมีที่เขาบอกฝังลูกนิมิตนึกออกไหมอ่าเพราะนั้นลูกนิมิตก็ส่วนใหญ่ก็จะมีใบเสมาตั้งอยู่ข้างบน
อะฮะอะฮะ ค่ะ
เพื่อให้รู้ว่าข้างใต้นี้นะฮะเป็นลูกนิมิตฝังอยู่
อ๋อ
เพราะนั้นเขตปริมณฑลนั้นคือเขตของสงฆ์ที่เขาทำสังฆกรรมกันอยู่
ค่ะ ค่ะ
ส่วนวิหารก็อีกด้านหนึ่ง
ค่ะ
ครับ
อืม
ส่วนใหญ่วิหารก็จะมีระเบียงคดรอบพวกนี้นะครับ
ค่ะ นั้นเดี๋ยวนะคะ ไหนเราเข้ามาในวัดดอนหวายแล้วก็ต้องมาสักการะ
ครับ
ซึ่งหลวงพ่อที่นี่
ได้ครับ อ่าก็คือมีหลวงพ่อวิไลเลิศกับหลวงพ่อวิสาหาร
นะคะที่มีชื่อเสียง ค่ะ
หลวงพ่อวิไลเลิศก็อยู่ในอุโบสถ
อ๋อ ค่ะ
หลวงพ่อวิสาหารก็อยู่ในวิหาร
อือฮึแล้วแล้วมาจากไหนคะทำไมวิไลเลิศหรือว่าเอ่อ
หลวงพ่อวิสาหาร
วิสาหารอะฮะ
ก็เป็นพระที่เก่าแก่อยู่ที่นี่อยู่แล้ว แล้วก็ท่านได้รวบรวมมาจากอยุธยาด้วยส่วนหนึ่ง
อืม อืม
สังเกตไหมว่าบางครั้งเราได้ยินคำว่าอุโบสถ
ค่ะ
บางทีก็เรียกว่าพระอุโบสถ
พระอุโบสถใช่ใช่
อืม ถ้าเป็นวัดเนี่ยมีสองอย่างวัดหลวง
ทำไมคะ อือฮึ
พระอารามหลวงกับวัดราช
ค่ะ ค่ะ
ถ้าวัดราชเนี่ยเรียกว่าอุโบสถ
อืม
ถ้าวัดหลวงอย่างวัดไร่ขิงเนี่ย
ค่ะ
เรียกว่าพระอุโบสถ
พระอุโบสถเพราะว่าเป็นวัดหลวง
ใช่เดี๋ยว
ที่นี่ก็คืออุโบสถเฉยๆเพราะว่าเป็นวัดราช
ใช่ ใช่ครับ
ค่ะเอา
งั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูไปกราบนมัสการท่านก่อนนะ
เข้าไป ค่ะ ค่ะเชิญค่ะค่ะ
อ่า เดี๋ยวเราเอาแค่นี้ก่อนแล้วกัน
ค่ะ
รองเท้าเนี่ยเราควรควรจะถอดเอาไว้เนี่ย
ค่ะ อ๋อค่ะ
คือปกติแล้วปกติรองเท้าเนี่ย
รองเท้าต้องถอดไว้ค่ะ อือฮึ
คือถ้าคนไทยเขาเรียกมันของค่อนข้างต่ำ
อะฮะ
เพราะนั้นไม่ควรจะเดินเข้าไปข้างใน โดยเฉพาะบริเวณที่ฝังลูกนิมิต
ค่ะ อ๋อ
เลยเข้าไปแล้วไม่ควรเพราะนั้นเราควรจะถอดรองเท้า
คือ คือถ้าเกิดว่าเดินขึ้นมานะคะคุณผู้ชมคะเขาบอกว่า ห้ามใส่รองเท้าเกินลูกนิมิตที่ฝังอยู่ตรงนี้นั่นเองนะคะ ทีนี้เมื่อกี้นะคะ ทางท่านสจปาบอกว่าลูกนิมิตที่ฝังอยู่ข้างในก็จะมีใบเสมา
เสมาตั้งอยู่
อื
เพราะว่าไม่งั้นคนก็จะเดินข้ามไปข้ามมา
ม ค่ะ อืม
เป็นเป็นกุศโลบายของคนโบราณ แล้วก็ให้รู้ว่านี่คืออาณาบริเวณนะ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าไม่มีเราก็จะไม่รู้ว่าอ๋อนี่เป็นบริเวณของ
ของวัดของอุโบสถนะคะ
อุโบสถที่พระภิกษุสงฆ์ใช้ทำสังฆกรรม
ค่ะ
ข้างใน
อ่า นั่นเดี๋ยวเราเข้าไปในอุโบสถดีกว่าค่ะ
ครับ เข้าทางซ้าย เข้าทางซ้าย
เข้าทางซ้าย อ๋อ เวลาเข้าต้องเข้าทางซ้ายด้วยเหรอคะ
เขาเรียกว่าเวียนทักษิณาวัตร
อ๋อ เห็นไหมคะคุณผู้ชมค่ะ ให้คุณผู้ชมได้ตาโต
พยายามพยายามเดินไม่ว่าประตูหรืออะไรแต่พยายามเวียนซ้ายทักษิณาวัตรมันจะเป็นมงคลชีวิตกับตัวเอง
อ๋อ อ๋อ นกเอี้ยงเคย เคย คุณผู้ชม นกเอี้ยงเคยไปที่หนึ่งที่วัด เขาเรียกอะไรนะ อะไรนะ ที่ ที่ ที่วัดภูเขาทอง
อ๋อ
อ่า คุณผู้ชมคะ แล้วทีนี้เนี่ยนะคะ นกเอี้ยงก็ได้เคล็ดลับมาหนึ่งเคล็ดลับเหมือนกันว่า เวลาเดินนะคะ ในวัตถุมงคลเนี่ย ให้ขวามือเนี่ย เราชิดกับสิ่งที่เป็น ที่เป็น ที่เป็นมงคล แล้วก็ให้ ให้ ให้เวียนซ้าย
ก็เดินสรุปง่ายๆคือเราต้องเวียนตามเข็มนาฬิกานึกออกใช่ไหม
อ่าฮะ อ่าค่ะ
ทำไมอ่ะ
ทำไมคะ
สังเกตเวลาเราไปงานศพ
ค่ะ
เราเวียนแบบไหน เราเวียนทวนเข็ม
อ่าฮะเวียนเวียนเวียนขวา
ก็คือเราทางขวา
อ่าค่ะ
นั่นคืออวมงคล
อ
แต่ถ้าเวียนทางซ้ายเรียกว่าทักษิณาวัตรมันเป็นมงคลกับตัวเรา
ืม นั่นแหละ เอาทีนี้จะต้องเข้าประตูได้ถูกแล้ว เชิญค่ะ ตรงนี้นี่ก็คือดวง
หลวงพ่อวิไลเลิศ
วิไลเลิศ
ซึ่งเป็นพระประธานในอุโบสถ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเวลาพระภิกษุสงฆ์ทำสังฆกรรมเนี่ยจะสังเกต จะมีตั่งที่ยกขึ้น
อืม
สูงเพราะฉะนั้น เวลาพระทำการอุปสมบทอะไรต่างๆก็จะทำพิธีกรรมข้างบน
อืม ค่ะ
การเวลาทำพิธีกรรมเนี่ยปกติแล้วก็คือจะต้อง ถอยออกไป
อือฮึ
อย่าอยู่บนพื้นเดียวกับพระภิกษุสงฆ์เขาจะมียกเว้นเอาไว้
อื
การที่กำลังบวชแล้วอยู่มีฆราวาสเดินเข้าไปปุ๊บพิธีกรรมนั้นเสียทันที
ม อ๋อ
ต้องเริ่มต้นใหม่เพราะนั้นเขาจะรู้ว่าโอเคไม่ควรเข้าไปตรงนั้นนะ แล้วอีกอย่างหนึ่งเวลา
อืม
เวลาพระภิกษุสงฆ์ให้โอวาทหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ประชุมเนี่ยปกติฆราวาสก็อยู่พื้นนี้คือเรายกพระภิกษุสงฆ์ให้สูงกว่าเราไว้นิดนึง
ค่ะ ค่ะ
ครับเดี๋ยวเรากราบนมัสการ
ค่ะ
พระหลวงพ่อวิไลเลิศซึ่งเป็นประธานในอุโบสถนะฮะ
ค่ะ อ่าฮะ ท่านคะ การกราบพระเนี่ยจะต้องกราบแบบไหนถึงจะถูกต้องคะ
เขาเรียกว่าเบญจางคประดิษฐ์
ค่ะ
เบญจางเบญจะคือห้า
อือฮึ
ห้าก็มีหนึ่งหน้าผากจดพื้น
อืม
มือสอง ข้อศอกสองเป็นห้า
อ๋อ
นี่คือการกราบที่ถูกต้อง
ข้อศอกจะต้องลงพื้นด้วย อ่ะเดี๋ยวดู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 ท่านอีกทีหนึ่งนะคะค่ะ
สังเกตดูนะจะลองดู นี่นะครับ มือสองข้อศอกหน้าผาก นี่คือสิ่งที่ถูกต้องนะครับเวลาการกราบพระทั่วๆไปนะครับ แม้แต่พระสงฆ์เวลากราบพระพุทธก็จะเป็นอย่างนี้
อ๋อ
นะครับ นี่คือการกราบที่ถูกต้องของคนไทย
ก็ก็เมื่อกี้แสดงว่าน้องเอี้ยงก็กราบไม่ถูกต้องสิคะเพราะว่าน้องเอี้ยงทุกทีนะคะคุณผู้ชมค่ะน้องเอี้ยงก็คือพนมมือนะคะแล้วก็เขาเขาบอกว่าเอามือนี้แตะแล้วก็มาอย่างนี้ ใช่ไหมคะแต่ไม่เคยเอาหน้าผากชนกับพื้นเลยฉะนั้นจะต้อง
บางทีไม่ชนกับพื้นไม่ได้บางคนก็ก็ทำไม่ได้
ค่ะ อืม
เพราะติดท้อง <laughs> ท้องพลุยอ้วน
อืมแต่วิธีที่ถูกต้องก็คือว่าเบญจาคประดิษฐ์ก็คือห้าอย่างนั่นเองก็คือมีหน้าผาก
นะครับ หนึ่ง
มีมือ
สอง
มีข้อศอกทั้งสองข้างแค่นั้นเองถูกไหมคะอ่ะ
ครับ นะครับ
นั้นเดี๋ยว
สังเกตดูนะว่า
ค่ะ ค่ะ
ที่องค์พระประธานเนี่ย จะมีผ้า นะฮะ
อือฮึค่ะ
อันนั้นได้รับพระราชทานจากสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก ท่านพระราชทานมาเมื่อสองปีที่แล้วนะครับ
อืม ค่ะ
ที่นี่ปกติแล้วเนี่ยถ้าเป็นช่วงวันอย่างเงี้ย
อือฮึ
มีหลายครั้งที่คนชอบมานั่งสมาธิ
ค่ะ
สังเกตจะเงียบมากเลยไหม
เงียบสงบแล้วก็สบายด้วยคุณผู้ชม
สงบ สิ่งที่ได้ลอดมาตามหน้าต่างก็คือเสียงนก
ค่ะ อือฮึ
เสียงกาเสียงอะไรต่างซึ่งมันเป็นธรรมชาติ
อือฮึ
หาวัดใกล้ๆกรุงเทพ ที่ เว้นจากความสับสนวุ่นวายก็ไม่ได้ง่ายๆนะเพราะฉะนั้นที่นี่จะมีเสียงนกเต็มไปหมดเนื่องจากต้นไม้เยอะ
อือฮึ
แล้วก็เงียบมากเลยแม่
อืม ค่ะ
นั่งสมาธิดีมากนะฮะ
ค่ะ นั้นเดี๋ยวเราจะไปต่อที่
เดี๋ยวเราไปต่อ
วิหาร
วิหารได้ครับ
ค่ะเชิญค่ะคุณผู้ชมค่ะค่ะ
กราบอีกครั้งหนึ่งกราบอีกครั้งหนึ่ง
กราบอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ไปลามาไหว้ครับ
ค่ะ กราบถูกต้องแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะ <laughs> เดี๋ยวไปวิหารต่อค่ะ ไปค่ะ เวลาออกนะคะก็ต้องออกอีกทางหนึ่งนะคะ อย่าออกทางเดิมนะคะคุณผู้ชมใช่ไหมคะ